สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบก,กับเชนแน l เมจิกของสกิ l กันนะครับวันนี้จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ10ประตูสุดสวยของโมเมาลาที่ยิงให้กับลิร์พูนะครับเพราะว่าโมเมสลาก็มีลูกยิงที่สวยแยะมากมายนะครับวันนี้ก็จะมาคัดเลือกให้ได้ชมกัน10ประตูนะครับ10ประตูสุดสวยนี้อาจจะมีบางลูกที่ไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ต้องขอขอภัยนะครับ ถ้ามีข้อแนะนําก็สามารถคอมมีนเข้ามาบอกกันได้นะครับไปชมเลยครับไป oh, b e l l e r i s lost it And here is Mohamed Salah And he has support as well This time can he do it? He's got the big chance He's got the big goal l i v e r p o o l have the third He's still going away from Fletcher Salah is Salah Salah Camino there นฟิมิโนมาแล้วไปถึงถึงโอซาลาสองฟูดเลยครับโอ้โหโอ้ฟูดีครับการสารงานกันบอลโผลฟิมิ When it comes to Firmino. Oh, Salah! Goal for Liverpool! Goal for Mohamed Salah! Roberts. oh yes! Mohamed Salah! At the near post! Oh, Mohamed Salah is running through. Mohamed Salah, Alison, oh, it's all the way out! Oh, it's another for Liverpool! It's another for Salah! Firmino. Mohamed Salah. Mohamed Salah! Liverpool players and fans will take care of that for him. Salah. It's Salah. and still Salah. Oh, Mohamed Salah! How about that? That's for Salah. There's the goal! Oh my word! Goal to Mo ah ก็จบลงกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ10ประตูส,สวยๆของโมฮัมเหม็ดซาร่าในเสือ้อหงแดงลิเวอร์อพูนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ mm hmm. เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ